สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ แฟนคลับของ Take Photo ถ่ายไปเรื่อยครับ ถ่ายไปเรื่อยจริงๆนะฮะ วันนี้เรามาอยู่ที่โรงรถจักรดีเซลบางซื่อครับ ภาพที่จับได้คือมีคนกำลังปีนไปที่หลังคารถครับ ทีแรกก็ตกใจ พอซูมเข้าไปครับ อ๋อ เขากำลังทำการล้างรถครับ ล้างหัวรถจักรดีเซลไฟฟ้า อัลสตอม สี่สามศูนย์หนึ่ง ครับ เป็นภาพที่แม่เขาก็ดูแลรถจักรนะครับ ไม่ใช่ว่าขับอย่างเดียวนะครับ ขับด้วยล้างด้วยดูแลเช็ค เดี๋ยวเรามาตามชมบรรยากาศสดๆกันเลยนะครับ ขณะนี้เราจับภาพเจ้าหน้าที่กำลังล้างรถทำความสะอาดลูกรักครับ คนชอบรถไฟเขาบอกว่าแต่ละคันนี่เป็นลูกรักของใครของมันนะฮะ ลูกรักของผม <laughs> อันนี้ก็ไม่รู้ลูกรักของใครครับ สี่สามศูนย์หนึ่ง อัลสตอมนะครับ เจ้าที่กำลังชะล้างทำความสะอาดครับ สุดยอดครับ ดูแลรักษาอย่างดี อยู่ที่โรงรถจักรดีเซลบางซื่อครับ ขณะนี้ ภาพซูมไกลนะครับ อาจจะสั่นๆ ไม่นิ่งเท่าไหร่ นี่ต้องอาบน้ำครับ อาบน้ำ อาบน้ำอาบท่าสักหน่อย ไม่มีอะไรครับ ส่องไปที่โรงรถจักรดีเซลบางซื่อ เท่านี้ให้ผู้ชมได้รับชมรับฟังกันครับ ดูว่าโอ้โหล้างอย่างดีเลยครับ ทั้งเช็ดทั้งขัดถูอ๋อลูกรักมากเลยครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณเจ้าหน้าที่ที่ดูแลสตาร์ทเครื่องแล้วครับ น่าจะวอร์มเครื่องหรือเปล่า ล้างเสร็จก็สตาร์ทเลยเร่งเครื่องครับ เร่งเครื่องทดสอบ ล้างเสร็จก็เร่งเครื่องเลย อ้าวขับออกมาเลยครับ <laughs> สตาร์ทแล้วก็ล้างเสร็จก็ขับออกมาเลย ใหม่เอี่ยมเลยครับล้างเสร็จ ออกมาแล้วก็สับรางแล้วก็ออกไปอีกทางครับ อ๋อน่าจะมีรถต่อคิวล้างอีกฮะ นี่ก็น่าจะเข้าจอดเก็บไว้นะครับ พร้อมใช้งาน อันนี้ก็จะเป็นคันใหม่ที่เข้ามาพร้อมล้างครับ รับชมกันไปนะครับบรรยากาศการล้างรถนะครับเชื่อว่าหลายคนอาจจะไม่เคยเห็นฮะแต่เจ้าหน้าที่เขาเคยอาจจะเคยเห็นแต่เราๆนะฮะคนข้างนอก เขาดูแลรักษาอยู่นะครับไม่ใช่ว่าขับอย่างเดียว อย่างผมนี่บางทีขับรถมอเตอร์ไซค์ปีหนึ่งล้างทีก็มีนะฮะ <laughs> แต่อันนี้เขาล้างนะฮะเราเห็นเขาล้างก็ถือว่าโอเคคลิปก่อนหน้าก็มีล้างขบวนสามหนึ่งสามด้วยนะครับคลิปนี้ก็ล้างเหมือนกันแสดงว่าเขาก็ดูแลดีนะครับ ไม่มีอะไรครับวันนี้บรรยากาศที่โรงรถจักรดีเซลบางซื่อ นำมาให้พวกเราได้รับชมรับฟังกันนะครับขอบคุณทุกคนที่ รับชมรับฟังจนจบครับขอให้ถูกหวยรวยเบอร์นะฮะอวยพร <laughs> วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับการล้างรถไฟ สวัสดีครับ